สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ กับการส่งมอบรถยนต์นะครับ วันนี้เรามีตัว Everest Bi Turbo ตัวท็อปนะครับ จะส่งมอบวันที่ สิบแปด นี้นะครับ คือวันเสาร์นี้นะครับ เราก็มาทำรีวิวเตรียมความพร้อมกันก่อนนะครับ ว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้าง นี่นะครับ ด้านหน้าเราเป็นตัวสี Deep Crystal Blue นะครับ ก็เป็นตัว Bi Turbo ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าครับ บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่าสี Deep Crystal Blue นะครับอ่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นอ่าทรงของ Raptor นะครับ ตรงนี้วัสดุที่ใช้เป็นวัสดุเดียวกันกับของ Raptor เลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ชายกันชนด้านล่างเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเราทำสีเป็นดำด้านนะครับนี่ครับทำสีดำด้าน แล้วก็ตัวคิ้วตัวคิ้วล้อตัวนี้เป็นสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วของแท้ศูนย์นะครับ งานค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นสี่นิ้วของแท้ศูนย์นะครับนี่ครับลองดู เป็นแบบเบลเซนเซอร์นะครับ เป็นแบบสี่นิ้ว ปกติส่วนมากจะเห็นแบบสามนิ้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเป็นสี่นิ้ว ลูกค้าบอกอยากได้แบบสี่นิ้วนะครับ เราก็จัดให้นี่นะครับ ล้อข้างหน้าเป็น Fuel นะครับ ยาง บี เอฟ เป็นของแท้อเมริกานะครับ ขอย้ำนะครับ เอเวอเรสต์ทุกคันต้องเป็น Fuel ไม่ก็ เอ็กซ์ ดี สองแบรนด์นะครับ แล้วก็ยางเป็น บี เอฟ หรือไม่ก็ Cooper นะครับ ตรงนี้ยังใส่เป็นโครเมียมอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นของเดิมติดจากโรงงาน เพราะว่าเราเน้นสะอาดสะอาด clean clean นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ มือจับยังเป็นโครเมียมอยู่ แต่ราวหลังคาข้างบนปกติจะเป็นสีบรอนซ์ทำเป็นสีดำดำด้าน เห็นไหมครับ คันนี้ไม่ wrap หลังคานะครับทำราวหลังคาแทน เห็นไหมครับ แล้วก็ชายบันได สังเกตชายบันไดเห็นไหมครับ เป็นสีออกโครเมียม เราก็ตัดด้วยสีดำด้านเหมือนกัน อ่า ลองดูนะครับ ฟิล์มเซรามิกเหมือนเช่นเคยนะครับ ชุดครอบไม่ได้ใส่เลย ชุดครอบเราไม่ได้ใส่เลยนะครับ เสาฉลามสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ลองดูคิ้วล้อสี่นิ้ว นี่เพิ่มความดุดันเพิ่มขึ้นนะครับ ปลายท่อเป็น เอช เค เอส นะครับ แต่เป็นแบบโครเมียมนะครับ ปลายโครเมียมครับ ปลาย เอช เค เอส เห็นไหมครับ ทั้งเส้นนะครับ เราเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับ แล้วก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ เป็นแบบโครเมียม ตรงนี้เราเพิ่มความหรูหราเข้ามา เป็นตัวกันรอยทับกับของเดิมนะครับ เป็น เป็นแบบอ่าอลูมิเนียม ให้ดูรับกับตัวโครเมียมนะครับ ปลายท่อเหมือนกัน คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ นี่ครับ สี Deep Crystal Blue นะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็คือว่ายังโชคดีที่ยังมีรถ ลูกค้า สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามอยู่เราก็หารถพร้อมส่งมอบได้ตลอดเรื่อยๆนะครับแต่ถือว่าน้อยกว่าเดิมแต่ก็ยังดีที่ยังมีรถส่งนะครับตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูภายในกันบ้างนะครับ ใส่คิ้วกันสาดด้วย นี่ครับภายในนะครับตรงนี้เราก็เหมือนเช่นเคย นี่ครับพรมดำได้ดำนะครับตรงนี้สครับเพจกันรอย ตัวท่อเนี่ยเรามีใบ warranty นะครับเนี่ยครับใบ warranty ของเขา เนี่ยครับใบ warranty ของตัวท่อมีคุณภาพแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ส่วนมากเราจะใช้วัสดุที่มีคุณภาพนะครับ นี่ครับของเดิม เราก็คืนหมด นะครับอันนี้มีตัวปิดท้ายหลังนี่ครับปิดท้าย ช่องว่างด้านหลังนะครับเดี๋ยวลองไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งก็ได้ นี่ครับ อ่านี่ครับปิดท้ายหลัง เป็นอย่างเงี้ยครับ ดึงมาแล้วก็ปิดท้ายด้านหลังนะครับล็อกเข้ากับตรงนี้ นี่ครับเป็นของศูนย์นะครับเบิกศูนย์มา นี่ครับ ผ้าคลุมรถ อ่าถาดท้าย มีครบหมดแล้วก็นี่ครับ ไฟตัว C เราต่อเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามา ตรงนี้ใส่เป็น แอล อี ดี สีขาวถอยหลังนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกโดยปกติแล้วคันนี้ ไฟตัดหมอกจะเป็นสี สีออกเหลืองๆเราก็เปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอกตรงนี้มันจะพอเวลาเปิดไฟนะครับตรงนี้จะเป็นสีขาวเดี๋ยวลองดูดีกว่า สักครู่นะครับ สตาร์ทรถก่อน อ่าเรียบร้อย ไฟตัดหมอก โอเค นี่ครับไฟหน้าเห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกล่างเห็นไหมครับเป็นสีขาวเหมือนกัน นี่ครับเราเปลี่ยนชุดหลอดไฟให้ด้วย แล้วก็ ตัว C ด้านหลัง สังเกตไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตกแต่งเพิ่มเติม ขออนุญาตปิดเครื่องอ่าขออนุญาตดับเครื่องสักครู่ครับ สักครู่นะครับรถผ่าน ก็หลักๆประมาณนี้ครับก็ ลูกค้าที่ อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้ไหม ได้นะครับเรามีบริการส่งรถฟรีถึงบ้านเลยนะครับแล้วเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดเลยเหมือนที่เคยบอกมาทุกๆคลิปนะครับเรามีบริการส่งรถให้ฟรีนะครับ ชุดแต่งของแถมทั้งหมดที่เห็นที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับคือผมแถมให้ฟรีทั้งหมดนะครับไม่มีเก็บเงินเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าการทำสีคิ้วล้อหรือล้อแม็กฟูเอลท่อไอเสียยาง บี เอฟ พรมภายใน ทุกอย่างแถมให้ฟรีหมดครับลูกค้าจ่ายในเงินดาวน์อย่างเดียวทุกอย่างฟรีหมดนะครับตรงนี้หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้เป็นตัว Everest Bi Turbo นะครับสี Deep Crystal Blue นะครับเป็นสีใหม่นะครับสีนี้ได้รับความนิยมมาก นะครับก็ มีอะไร ก็สามารถทักข้อความเข้ามา inbox เข้ามา ไลน์เข้ามา โทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ผม ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ นะครับโทรมาพูดคุยกันนะครับ ติดตรงไหนอะไรยังไงเราลองพูดคุยกันครับแคมเปญมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับ ก็โทรสอบถามกันก่อนครับพูดคุยกันก่อนครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมมีช่องทางคือเป็นแฟนเพจด้วยนะครับเป็นเอกฟอร์ดโปรโมชั่นเหมือนกัน นะครับแล้วก็ใน YouTube สามารถคอมเมนต์ทิ้งข้อความไว้ได้นะครับถ้าเกิดว่าผมเข้าไปตอบเห็นข้อความไงผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับบางครั้งอาจจะตอบตอบช้าบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับตรงนี้ครับวันนี้ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับลาไปก่อนนะครับก็ อดทนกับสถานการณ์นี้ไปสักพักหนึ่งครับและเดี๋ยวก็จะกลับมาดีขึ้นครับ ก็ผมก็ถือว่าโชคดียังมีรถที่ ขายให้กับลูกค้าอยู่ลูกค้าก็ยังให้ความสนใจอยู่ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับตรงนี้ก็วันนี้ผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ